Mission to the Moon. Continue with your mission.
5 Minutes Podcast brought to you by Ananda Development คิดเพื่อชีวิตคนเมือง ซื้อคอนโดติดรถไฟฟ้า และบ้านทำเลเมือง เลือกอนันดาเท่านั้น ทำเลสะดวกสบายตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต ห้องพร้อมอยู่ตกแต่งครบ ให้เลือกหลากหลายดีไซน์ หลายทำเล Ananda Development Urban Living Solutions ที่อยู่อาศัยสำหรับคนเมือง สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้บทความจาก Alex Mather นะฮะ มาชวนคุยกัน วันนี้อาจจะ energy น้อยนิดนึง เพราะว่าตื่นมากลางดึกแล้วก็นอนไม่หลับนะฮะ นี่ก็เลยต้องลุกมาอัดพอดแคสต์เคลียร์งานอะไรไปตามประสานะครับ แต่บทความนี้ที่ผมไปเจอมาผมคิดว่าน่าสนใจดีนะเขาบอกว่า ในช่วงเวลาแห่งความไม่แน่นอนแบบนี้เนี่ยนะครับ ทำยังไงเราถึงจะมั่นใจได้ว่าผ่านไปอีก1ปี ปีครึ่ง2ปีเนี่ย เราจะยังมีผลงานที่ใช้ได้อยู่ นะฮะเรียกว่าถ้าเปรียบเทียบกับภาษาที่เราคุ้นๆน่ะ ก็จะไม่เป็น lost year หรือว่า lost decade lost decade เราชอบใช้กับประเทศเวลาพูดถึงแบบ จริงๆมีคนพูดถึงเมืองไทยเป็น lost decade เหมือนกันแต่ว่าเอาที่รู้จักกันในระดับโลกเลยนี่คือญี่ปุ่นนะฮะ lost decade ของญี่ปุ่นในช่วง 90 อะไรแบบนี้นะเขาบอกว่าทำยังไงนะครับเราจะไม่เป็นแบบนั้นในเชิงของบุคคล อันที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า เราควรจะโฟกัสเวลาของเราเนี่ยในการสร้างสิ่งสิ่งหนึ่งที่มันสำคัญกับเราแล้วก็ทุ่มเทเวลาไปกับสิ่งสิ่งนั้นอย่างจริงจัง เพราะมันมีแนวโน้มที่คนส่วนใหญ่ จะแบบ เดี๋ยวทำอันนี้เสร็จปุ๊บ ยังไม่ค่อยเสร็จดีเลยแต่ว่าฉันมีอีกอย่างที่ฉันสนใจละวนไปวนมาหลายครั้งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า พอผ่านไปสัก2ปีเนี่ยนะฮะปรากฏว่าเริ่มทำนู่นทำนี่เต็มไปหมดแต่มันไม่ได้เลยสักอย่างหนึ่งแนวโน้มที่คุณจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันออกมาเป็นมรรคเป็นผลเนี่ย ก็คือ โฟกัสไปที่ของหนึ่งอย่าง ข้อที่2นะครับ เวลาเราเบื่อ ให้เรียนรู้ที่จะอยู่ความเบื่อให้ได้ ซึ่งเป็นศาสตร์ที่ผมคิดว่าในยุคนี้เนี่ยมีความจำเป็นอย่างมากเหตุผลเพราะว่าคำว่าไม่เบื่อแปลว่ามีอะไรทำตลอดเวลาแต่มีอะไรทำตลอดเวลาเนี่ยหลายครั้งมันเป็นของที่เราทำไปเพียงเพราะว่าเราอยากจะมีอะไรทำเพื่อให้มันไม่เบื่อนั่นแหละก็คือ ยกตัวอย่างเช่นเอาใกล้ตัวสุดก็คือไถมือถือหรืออะไรไปเรื่อยๆเนี่ยเขาบอกว่าเวลาเจอความเบื่อเนี่ยให้ลองอยู่กับความเบื่อดูเพราะหลายครั้งเนี่ยความเบื่อ หรือความรู้สึกว่า ฉันไม่มีอะไรจะทำเนี่ยนะฮะ มันจะค่อยๆทำให้เราตกผลึก ถึงสิ่งที่มันอยู่ลึกลงไปกว่านั้นพูดง่ายๆก็คือว่าความเบื่อเนี่ย จะนำพามาซึ่งความคิดสร้างสรรค์ ว่าเราควรจะใช้เวลาของเราเนี่ย ทำอะไรอย่างจริงจัง อันนึงอันที่3ก็คือว่า การ planning เป็นสิ่งที่ดีนะฮะเราไม่ควรจะทำอะไรโดยไม่มีการวางแผน แต่อย่าวางแผนนานเกินไปนะครับอัตราส่วนของการวางแผนต่อการลงมือทำหรือว่าถ้าเราพูดในเชิงของความพยายามที่ใช้ระหว่างวางแผนและลงมือทำเนี่ยนะครับควรจะเป็นอัตราส่วนที่พอดีนะครับมันตอบยากว่าพอดีเนี่ยคือเท่าไหร่เพราะแต่ละงานมันไม่เหมือนกันนะครับบางงานอาจจะต้องวางแผนเยอะหน่อยลงมือทำอาจจะไม่เยอะ บางงานเนี่ยต้องลงมือทำเยอะหน่อยวางแผนไม่ต้องเยอะแต่เขาบอกส่วนใหญ่งานบนโลกนี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่2มากกว่าก็คือวางแผนไม่ต้องเยอะแล้วลงมือทำไประหว่างทำก็ปรับแผนไปเรื่อยๆนะครับมันจะมีบางงานนะที่ต้องวางแผนให้ดีก่อน แล้วจึงค่อยลงมือทำจะดีกว่านะครับผมยกตัวอย่างสมมุติว่าคุณจะเขียนนิยายนะครับคุณควรจะเขียนนิยายเนี่ยมาจากการสร้าง universe หรือว่าโลกของตัวละครเนี่ยให้เสร็จกันหมดก่อนนะฮะใครเป็นพ่อแม่ใครเป็นญาติใครญาติคนนี้ไม่ชอบกับคนนั้นเพื่อเวลาคุณเขียนไปแล้วเนี่ยเรื่องมันจะได้เหมือนกับมีการมี logic นะนี่คือลักษณะของนิยายที่การเขียนนิยายที่ผมคิดว่ามันเหมาะสมนะ แต่ว่างานหลายๆงานมันไม่ใช่อย่างนั้นนะเช่นสมมุติว่าคุณจะทำโปรเจกต์สักโปรเจกต์หนึ่งนะครับแล้วก็เป็นโปรเจกต์ใหม่ นะฮะยังไม่มีอ้างอิงมาก่อนไอ้แบบนี้วางแผนเยอะไปก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เพราะคุณไม่ค่อยมีข้อมูลอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นก็หาข้อมูลอยู่ในระดับหนึ่งแล้วก็ลงมือทำทันทีที่คุณทำไปปุ๊บคุณจะได้ข้อมูลเพิ่มคุณก็ข้อมูลนั้นน่ะมาปรับแผนต่อไปแบบนี้ ไปเรื่อยๆนะฮะเพราะว่าลักษณะของงาน2อย่างนี้เนี่ยเราจะต้องเข้าใจว่า มันต่างกันโดยธรรมชาติของมันเพราะฉะนั้นถ้าเราทำผิดกันเช่นไองานที่ควรจะวางแผนเยอะก็ดันวางแผนน้อยนะฮะแล้วก็ทำดุมๆๆไปเนี่ยนะฮะมันก็มีแนวโน้มว่าคุณจะต้องไปแก้เยอะมากเลยระหว่างทางหรือไม่ก็อาจจะเละไปเลยก็ได้นะครับเช่นเดียวกันงานที่มันไม่ควรจะวางแผนเยอะเกินไปนะฮะเพราะว่าเราอาจจะข้อมูลไม่พออยู่เราอาจจะต้องการข้อมูลระหว่างทางแล้วคุณไปวางแผนเยอะเนี่ยมันก็เสียเวลา อีกเรื่องหนึ่งสำคัญมากเลยคือว่า ในช่วงเวลาที่มีความเปลี่ยนแปลงเยอะแบบนี้นะครับมีอะไรที่เข้ามาเยอะแบบนี้เนี่ยการเข้าใจตัวเอง สำคัญมากแล้วก็ เวลาเราเข้าใจตัวเองเนี่ย เราจะวางแผนชีวิตได้คมมากขึ้นในเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะแบบนี้เนี่ยเราต้องการการวางแผนชีวิตที่เฉียบคม นะครับผมยกตัวอย่างถ้าเกิดว่าใครได้ดู คลิป YouTube ที่เกี่ยวข้องกับพวกอินฟลูเอนเซอร์ในช่วงนี้เนี่ยนะคนที่ทำ content creator แบบผมเนี่ยนะครับ เราจะเห็นคอนเทนต์เยอะมากเลยที่คนตอนนี้ไม่ค่อยอยากทำ YouTube กันต่อแล้วหรือจริงๆหลายๆอย่างเนี่ยเพราะว่า หนึ่งคือคู่แข่งมันเยอะสองอัลกอริทึมก็นั่นแล้วก็บางทีหลายคนก็ทำไปแล้วก็ไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำนะฮะขยายงานไปแล้วก็พบว่าขยายไปแล้วมันก็ไม่ได้มี ขยายไปแล้วมันไม่ดีขึ้นอ่ะหลายครั้งแย่ลงด้วยซ้ำนะครับไม่นับต้นทุนที่สูงขึ้นอะไรแบบนี้นะครับหลายคนก็เลยต้องกลับมาตกผลึกกันใหม่ว่า เฮ้ยสรุปแล้วเราอยากจะขยายบริษัทไปให้มันเป็น100คน200คนหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่เราทำงานกัน 4-5 คนในทีมเล็กๆเนี่ยเรามีความสุขมีความคิดสร้างสรรค์สร้างผลงานได้ creative และมี impact มากกว่าหรือเปล่า ถ้าเป็นแบบนั้นถ้ารู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะแล้วเราก็อาจจะไม่ได้มีความต้องการอะไรที่จะมีบริษัทใหญ่โตเนี่ยการ scale down ลงมาในจังหวะนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องที่ถูกต้อง แต่มันเกิดขึ้นจากความเข้าใจตัวเองก่อน นะครับจริงๆผมได้ inspiration ข้อนี้มาจากวันก่อนที่ผมสัมภาษณ์กับ คุณเฟื่องระดานะครับใครยังไม่ได้ดูคลิปนั้นในของ MM นะผมแนะนำนะฮะดีนะครับเพราะว่า ผมคิดว่าคุณเฟื่องเขาผ่าน process เนี่ย มาแล้วแล้วเขาก็ตกผลึกได้ละว่าเขาจะเอาไงดี ข้อต่อมานะครับ ช่วงนี้ต้องเตรียมเขาเรียกว่าbrace for impact นะครับเก็บคองอเข่านะถ้าใครตั้งใจฟัง เวลาขึ้นเครื่องบินแล้วเขาจะประกาศว่าถ้าเกิดฉุกเฉินคุณต้องทำท่าอะไรเนี่ยคือท่านั้นนะฮะที่เขาเรียกว่า brace นะ ฮะอันนี้เล่าให้ฟังเผื่อใครไม่ได้ตั้งใจฟังเวลาขึ้นเครื่องบินเนี่ย เขาจะบอกว่าถ้าเกิดในเหตุการณ์ในยามฉุกเฉินเนี่ยคุณจะต้อง ทำท่าแบบ brace position นะครับซึ่งก็คือการก้มตัวลงไปแล้วก็เอามือมาไว้ข้างหน้าอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ก้มคอเก็บคอนะฮะ แล้วก็พนักงานต้อนรับเนี่ยเขาจะตะโกนคำว่า brace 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 แบบนี้นะครับแล้วเราก็อยู่ในท่านั้นเพื่อถ้าเกิดว่าสมมติว่าเครื่องบินมันจะlanding แบบ แรงหรืออะไรแบบนี้เราจะได้มีโอกาสบาดเจ็บน้อยลง หรือถ้ามันมีอะไรหล่นลงมา เราก็จะได้มีโอกาสบาดเจ็บน้อยลงนะครับ เช่นกันครับ ใน ช่วงนี้เนี่ยนะฮะผมต้องบอกเลยว่า มันก็เป็นอีกช่วงหนึ่งที่มีความน่ากลัว มีพายุใหญ่รออยู่ นะครับผมทำนายเลยนะฮะ จะมีการเลิกจ้างแบบครั้งใหญ่ ไม่ใช่เพราะว่าธุรกิจไม่ดีด้วยนะ คือธุรกิจมันก็อาจจะไม่ได้ดีหมดไปทุก sector หรอกแต่ว่าหลาย sector จะไม่ได้เลิกจ้างเพราะธุรกิจไม่ดี แต่จะเลิกจ้างเพราะ business model และความต้องการเปลี่ยนนะครับหลายคนบอก AI หรือเปล่า AI เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น มันเป็นภาพโดยรวมๆของธุรกิจหลายอย่างด้วย นะครับ ที่ค้นพบว่า เอ้ยเราอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้คนเยอะเหมือนเดิม เราสามารถอาจจะ outsource งานบางอย่างได้ หรือ ถ้าเราปรับเปลี่ยนวิธีการบางอย่างเนี่ยเราใช้คนน้อยลง คือทุกคนต้องเข้าใจอย่างนี้ว่า ธุรกิจ 90%ต้นทุนค่าคนถือว่าเป็นต้นทุนที่สูงมาก เพราะฉะนั้นถ้า ธุรกิจไหนก็ตามที่มีคนเยอะเกินไป หรือมีคนแล้วประสิทธิภาพไม่ดี นะครับ ธุรกิจนั้นก็จะอยู่ยาก นะและด้วยการที่ต้นทุนของเงินเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วชั้งของคนเนี่ยมันเป็นก้อนใหญ่ ดังนั้นทุกธุรกิจก็จำเป็นจะต้องรีดศักยภาพของคนออกมาให้ได้เต็มที่ ถ้ารีดไม่ได้ เนี่ยแหละมันก็จะเกิดการลดคน ผมเห็นสัญญาณเรื่องนี้นะแล้วก็ คิดว่าไม่ได้จะเป็นเรื่องที่แบบ จะปล่อยผ่านไปได้ง่ายๆหมายถึงว่า ทุกคนควรจะต้องระวัง ถ้าเกิดคุณอยู่ในองค์กรนะครับดูซิว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ย เรา สร้าง contribution เพิ่มได้ไหม บางทีมันอาจจะเป็นอะไรแบบนี้ ถ้าเกิดทำได้นะครับก็เป็นเวลาที่อาจจะดี ในการที่จะคิดอะไรจริงจังเรื่องนี้ นะครับ อีกอันหนึ่งนะฮะเรา เข้าใจ concept ของผลตอบแทนทบต้นนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ดอกเบี้ยอย่างเดียว ผลตอบแทนทบต้นในการลงทุนก็คือถ้าคุณลงทุนเร็วนะครับเวลาจะทำงานเป็นเพื่อนคุณนะฮะลงทุนตั้งแต่เด็กๆนะครับแล้วมันก็อาจจะปีที่ดีบ้างไม่ดีบ้างแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยย้อนหลังกลับไปประวัติศาสตร์ถ้าคุณเอาย้อนไกลๆเลยนะ30 ปี นะฮะยังไงตลาดหุ้นเนี่ยมันก็เป็นที่ดีแน่นอนอ่ะปี2ปีนี้มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ย้อนหลังกลับไป30 ปีมันก็ดีนะครับแล้วก็หลายคนเนี่ยเริ่มต้นจากเงินลงทุนเพียงไม่เยอะนะครับแล้วก็ขยายมันเป็นเงินลงทุนจำนวนเป็นพอร์ตมหาศาลได้เช่นเดียวกันหนี้ก็เหมือนกันฮะ หนี้ก็เริ่มต้นไม่เยอะนะฮะแต่ว่าก็ขยายได้เป็นมหาศาลเหมือนกันเพราะว่าดอกเบี้ยของหนี้ก็ทบต้นเหมือนกันนะครับเราจะพูดถึง concept ของเรื่องงานบ้างนะครับสิ่งที่คุณอยากสร้าง มันทบต้นเหมือนกัน นะครับชื่อเสียงของคุณมันทบต้นเหมือนกันนะครับผลงานของคุณมันทบต้นเหมือนกันก็คือแรกๆมันก็อาจจะไม่เยอะเหมือนนึกถึงตอนเราลงทุนตอนอายุสัก20แบบนี้นะซื้อหุ้น20อายุ20เนี่ย นะฮะคุณก็มีเงินไม่เยอะหรอกใช่ไหมคนส่วนใหญ่ก็มีเงินนิดหน่อยนะครับซื้อก็ซื้อพอร์ตเล็กๆนะครับแต่ว่า เราเห็นมันโตขึ้นไปเรื่อยๆแล้วถึงจุดหนึ่งอ่ะโอ้โหพลังของมันนะมันจะโตเร็วมากนะครับงานของเราก็เช่นเดียวกันผลงานของเราชื่อเสียงของเราก็เหมือนกันนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ข่าวต่างๆในตอนนี้ผมต้องบอกงี้ต่อให้แม้จะเป็นสำนักข่าวที่ค่อนข้างใหญ่เราดูข่าวต่างประเทศก็ได้ ทุกคนค่อนข้างจะมี agenda นะ agenda ที่จะผลักดันเรื่องอะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นเราต้องเสพอย่างระมัดระวังเรื่องเดียวกันเหตุการณ์เนี่ยนะครับคนเล่าสองคน agenda ต่างกันเนี่ย มันออกไปเป็นคนละเรื่องเลย คือมันก็ยังเป็นเรื่องเดียวกันแต่ว่า มันออกไปคนละทิศเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณก็ต้องระวังเรื่องนี้นะเพราะว่าเราจะต้องได้รับข่าวหลังจากนี้เยอะมากโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงของโลกการเมืองการเลือกข้างต่างๆพวกนี้ ข้อต่อมาเขาบอกว่า ถ้าจะทำอะไรเกี่ยวกับอารมณ์ของคุณได้สักอย่างหนึ่งแล้วมันจะส่งผลดีอย่างมโหฬารเนี่ย ให้เลือก ที่จะใจเย็นลงพูดช้าลงหรือตอนที่อยากจะพูดแบบคันปากมากๆตอนที่อารมณ์ไม่ดีเนี่ยให้หยุดพูดง่ายๆคือ ช้าลง ในเชิงของอารมณ์และการตอบโต้ แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้น สุดท้ายนะครับ พลังสูงสุดเลยนะของมนุษย์ ที่จะเติบโตไปได้แล้วคนจะชื่นชม แล้วคุณจะไปได้เรื่อยๆเรียกว่าหมายถึงว่าคุณจะไม่ตันนะคุณจะมีทางไปของคุณได้เรื่อยๆเนี่ยคือคำว่า humble ถ่อมตัวนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆนะฮะ ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes ที่ไม่ใช่ 5 minutes เท่าไหร่ในวันนี้เนี่ยนะครับ เราพบกันใหม่ พรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
5 minutes podcast presented by Ananda Development คิดเพื่อชีวิตคนเมือง ซื้อคอนโดติดรถไฟฟ้าและบ้านทำเลเมือง เลือกอนันดาเท่านั้น ทำเลสะดวกสบายตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต ห้องพร้อมอยู่ตกแต่งครบ ให้เลือกหลากหลายดีไซน์ หลายทำเล อนันดา Development Urban Living Solutions ที่อยู่อาศัยสำหรับคนเมือง